สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงนักฟุตบอลที่เอ่อเรียกว่าแค่เอ่ยชื่อทุกคนก็ต้องรู้จักแน่นอนเนย์มาร์จูเนียร์ครับผม
โอ้ใช่เลยค่ะ คนนี้คือแบบปรากฏการณ์จริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องฝีเท้าลีลาในสนามที่แบบว่า ว้าวมาก
ใช่ครับ น่าตื่นตาตื่นใจมาก พรสวรรค์นี้หลายคนบอกว่าหาตัวจับยากสุดๆ ในยุคนี้เลย แต่ก็นั่นแหละครับ เส้นทางเขาก็มีทั้งจุดสูงสุด จุดเปลี่ยนดราม่าต่างๆเอ่อความคาดหวังที่ถาโถมเข้ามาตลอดเวลาเลย
จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ เนย์มาร์นี่คือไอคอนระดับโลกจริง ๆ นะคะ วันนี้เราก็มีข้อมูลเอ่อจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทั้งบทความสถิติรายงานต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพเขาชัดขึ้น
เยี่ยมเลยครับ
ตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นที่ซังตุสเลย การไปยุโรป บาซ่า เปแอสเช แล้วก็ช่วงสั้น ๆ ที่ซาอุก่อนกลับมาบ้านเกิดตอนนี้
รวมถึงทีมชาติด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ภาพลักษณ์ต่าง
ใช่ค่ะ ครบเลยค่ะ ทั้งเรื่องในสนาม นอกสนามความสำเร็จ แล้วก็ประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะ ๆ ด้วย
ๆ น่าสนใจมากครับ งั้นเราย้อนไปจุดเริ่มต้นกันก่อนเลย เนย์มาร์ ดาซิลวาซังตุสชูนิโอ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่เซาเปาโล บราซิล พ่อก็เป็นอดีตนักฟุตบอลด้วย แล้วก็มาเป็นเอเจนต์ให้ลูกชาย
ค่ะ ข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็บอกตรงกันนะคะว่า พื้นฐานทักษะแน่น ๆ ของเขาเนี่ยมาจากการเล่นฟุตซอล สตรีทฟุตบอลตั้งแต่เด็ก ๆ เลย
อ๋อ ไม่น่าล่ะ เทคนิคแพรวๆมาก
ใช่ค่ะ วัฒนธรรมฟุตบอลข้างถนนของบราซิลนี่มันแบบว่าหล่อหลอมสไตล์เฉพาะตัวเขาเลยนะ แล้วก็เข้าทีมเยาวชนซังตุสตอน สิบเอ็ด ขวบเอง
แล้วก็ขึ้นชุดใหญ่เร็วมาก ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี สองพันเก้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ เร็วมากจริง ๆ แล้วก็เอ่อไม่ทำให้ผิดหวังเลย แจ้งเกิดแบบเปรี้ยงปร้างดังเร็วมากค่ะ
ใช่ครับ ช่วง สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม กับซังตุสนี่ ถือเป็นยุคทองของเขาที่บราซิลเลยนะ มีไฮไลท์สำคัญสำคัญอะไรบ้างครับช่วงนั้น
หลักๆ เลยก็คือพาซังตุสได้แชมป์โคปาลิเบร์ตาโดเรสปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ถ้วยใหญ่สุดของสโมสรอเมริกาใต้เลยนะ
โอ้โห นั่นยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแชมป์ในประเทศอีกหลายรายการเลย ทั้งลีกเปาลิสตา โคปาโดบราซิล คือกวาดมาเยอะ
ผลงานส่วนตัวก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ รางวัลส่วนตัวนี่การันตีเลย นักฟุตบอลยอดเยี่ยมอเมริกาใต้ สอง ปีซ้อนเลยนะ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แล้วก็มีรางวัลปุสกาสอวอร์ดปี สองพันสิบเอ็ด ประตูสุดสวยลูกนั้นไงคะ
จำได้ครับ ลูกโซโล่เข้าไปยิง สุดยอดมาก สถิติช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
สถิติที่รวบรวมมาก็โหดมากค่ะ ลงเล่นไปเอ่อสองร้อย กว่านัด ยิงไป หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าประตู คือเยอะมากสำหรับเด็กอายุแค่นั้น
โห ไม่แปลกใจเลยครับที่ทีมใหญ่ ๆ ในยุโรปจะรุมจีบ แล้วสุดท้ายก็เป็นบาร์เซโลนาที่ได้ตัวไปในปี สองพันสิบ สิบสาม ค่าตัวตอนนั้นก็มหาศาลเลยนะ การย้ายครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยเนาะ
เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆค่ะ คือการไปบาร์ซ่านี่มันเหมือนก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกจริง ๆ แล้วเขาก็ปรับตัวเร็วมากด้วยนะ
ยิงประตูแรกในเกมทางการได้เร็วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ แต่จุดที่พีคสุดๆเลย แล้วก็คนจดจำมากที่สุดก็คือ การรวมตัวของ เอ็ม เอส เอ็น
อ่า เอ็ม เอส เอ็น เมสซี่ ซูเรส เนย์มาร์สามประสานในตำนานเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ฤดูกาล สองพันสิบสี่-สิบห้า นี่คือสุดยอดมาก พาบาร์ซ่ากวาด สาม แชมป์ใหญ่ ลาลิก้า โกปาเดลเร แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีก สถิติยิงประตู สาม คนรวมกันนี่แบบ
ร้อยยี่สิบสอง ประตู
ค่ะ ทำลายสถิติโลกเลยตอนนั้น
บ้าไปแล้ว
คือเป็นสามประสานที่อันตรายที่สุดในโลกณเวลานั้นเลยก็ว่าได้ค่ะ การเล่นกับเมสซี่ ซัวเรส เหมือนยิ่งดึงศักยภาพเนย์มาร์ออกมาอีก
นอกจาก Treble แชมป์ปีนั้น ก็มีแชมป์อื่น ๆ อีกเพียบเลยนะกับบาร์ซ่า
ค่ะ ลาลิก้าเพิ่มอีก โกปาเดลเรอีก สโมสรโลกซุปเปอร์คัพ คือเยอะมากค่ะ ผลงานส่วนตัวเขาก็ดีต่อเนื่องนะคะ ได้ที่ สาม บัลลงดอร์ปี สองพันสิบห้า ด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นดาวซัลโวร่วมแชมป์ พี แอล ปีนั้นด้วย
ใช่ค่ะ สถิติกับบาร์ซ่าลงเล่นไปเกือบ สองร้อย นัด ยิงเกินร้อยประตู ถือว่าประสบความสำเร็จสุดๆเลย แต่แล้วปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีเรื่องช็อกโลกอีกครั้ง
การย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมง
ใช่ครับ ด้วยค่าตัวสถิติโลก สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร โอ้โห ตอนนั้นคือแบบไม่มีใครคาดคิดเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงย้าย มีข่าวลือเยอะมาก
อืม เรื่องนี้ซับซ้อนจริงค่ะ คือแหล่งข่าวหรือบทวิเคราะห์ต่างๆ ก็มองไปหลายทางมาก บ้างก็ว่าแบบว่าอยากออกจากเงาเมสซี่
อยากเป็นเบอร์หนึ่งเต็มตัว
ค่ะ อยากพิสูจน์ตัวเองเป็นผู้นำ บ้างก็ว่าเกี่ยวกับเอ่ออิทธิพลพ่อหรือทีมงานรอบตัว หรือแค่อยากหาความท้าทายใหม่ ๆ
เรื่องเงินก็น่าจะมีส่วนนะครับ ค่าเหนื่อยมหาศาลเลย
แน่นอนค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องผลตอบแทนก็เป็นปัจจัยสำคัญ แต่ไม่ว่าเหตุผลจริง ๆ คืออะไร การย้ายครั้งนี้มันเปลี่ยนโลกฟุตบอลไปเลยนะ ตลาดนักเตะปั่นป่วนไปหมด
จริงครับ แล้วผลงานกับ พี เอส จี เป็นไงบ้างครับ แบกค่าตัวสถิติโลกนี่กดดันไหม
ถ้ามองแค่ในฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะคะ พา พี เอส จี เป็นเจ้าแห่งลีกเอิงเลย แชมป์บอลถ้วยก็ได้มาเยอะมาก
แต่เป้าหมายหลักจริง ๆ ของ พี เอส จี คือยุโรปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือความท้าทายใหญ่สุด ซึ่งเขาก็เกือบทำได้นะ ปี สองพันยี่สิบ พาทีมเข้าชิงแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลย
แต่ก็แพ้บาเยิร์นไปนิดเดียว
ค่ะ น่าเสียดายไป แต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญของสโมสร เกิน ยี่สิบ ประตูให้ สอง สโมสร คือทั้งบาร์ซ่าทั้ง พี เอส จี
แล้วก็เป็นดาวยิงบราซิลสูงสุดในชปลด้วย
ถูกต้องค่ะ สถิติส่วนตัวเขาดีตลอด แต่ว่าช่วงเวลาที่ปารีสมันก็ไม่ได้สวยหรูไปทั้งหมดนะ ปัญหาใหญ่ที่กวนใจเขาตลอดเลยก็คือ
อาการบาดเจ็บ
ใช่ค่ะ บาดเจ็บบ่อยมากแล้วก็เจ็บหนักๆในช่วงสำคัญสำคัญตลอดเลย
เหมือนเป็นเงาตามตัวเขาเลยนะครับ ทั้งกระดูกฝ่าเท้า ข้อเท้า กล้ามเนื้อ สารพัดเลย ทำให้พลาดเกมสำคัญสำคัญไปเยอะเหมือนกัน
ส่งผลเยอะมากค่ะ คือมันทำให้ขาดความต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเกมยุโรปที่ทีมต้องการเขามากๆ แล้วการเจ็บซ้ำๆมันก็อาจจะส่งผลต่อจิตใจ ความมั่นใจด้วย
แต่สถิติรวมๆกับ พี เอส จี ก็ยังถือว่าดีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังดูดีค่ะ ลงเล่นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัด ยิง หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู แต่เราก็จะมีความรู้สึกเสียดายลึกๆว่าแบบ ถ้าไม่เจ็บบ่อยขนาดนี้เขาอาจจะไปได้ไกลกว่านี้อีกนะที่ปารีส
ครับ แล้วพอหมดช่วงเวลากับ พี เอส จี หก ปีในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตัดสินใจครั้งใหญ่อีกรอบ ย้ายไปอัลฮิลาลลีกซาอุ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ค่าตัวก็ยังสูงอยู่
ใช่ค่ะ สูงเป็นสถิติของลีกซาอุตอนนั้นเลย แต่เหมือนโชคไม่เข้าข้างเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ซาอุนี้สั้นมากแล้วก็ เอ่อ โชคร้ายจริง
เกิดอะไรขึ้นครับ
ๆ ลงเล่นไปได้แค่ไม่กี่นัดเองค่ะ ห้าถึงเจ็ด นัดประมาณนั้น ก็เจ็บหนักเลยที่หัวเข่า ตอนเล่นให้ทีมชาติต้องพักยาวเป็นปีเลยค่ะ
โอ้หนักเลย
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาอื่นตามมาอีกสุดท้ายก็เลย ตกลงยกเลิกสัญญากันไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง
ซึ่งก็นำมาสู่บทล่าสุดการกลับบ้าน หวนคืนสู่ซังตุส สโมสรแรกของเขา การกลับมาครั้งนี้ดูมีความหมายพิเศษนะครับ
มีความหมายมากค่ะ การกลับซังตุสรอบนี้ด้วยสัญญาระยะสั้นๆ เนี่ย ถูกมองเป็นความพยายามกอบกู้อาชีพเลยนะ
เป้าหมายคือฟื้นฟูร่างกาย
ค่ะ ฟื้นฟูร่างกาย เรียกความฟิต แล้วก็แน่นอนโชว์ฟอร์มให้ดีพอที่จะกลับไปติดทีมชาติบราซิล ลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ให้ได้ ซึ่งทางโค้ชอันเชลอตติก็ยังเปิดโอกาสให้อยู่นะคะ ถ้าเขาพร้อมจริงๆ
แต่ดูเหมือนสถานการณ์ตอนนี้กันยายน สองพันยี่สิบห้า ก็ยังไม่ง่ายเลยนะครับ ข้อมูลล่าสุดบอกว่า ฟอร์มยังไม่ค่อยเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ ผลงานทีมซันตุสเองก็ยังไม่ดี
ค่ะ อันดับยังอยู่ท้ายๆตารางอยู่เลย
แล้วล่าสุดก็เพิ่งมีดราม่าหลังเกมที่แพ้ยับเลย เนย์มาร์ถึงกับร้องไห้ วิจารณ์เพื่อนร่วมทีมแรงมาก มันสะท้อนความกดดันเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เหมือนทุกการกระทำของเขาถูกจับจ้องเป็นพิเศษ การกลับมารอบนี้มันไม่ใช่แค่กลับมาเตะบอล แต่มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญจริงๆในช่วงท้ายอาชีพเขาเลย
นอกจากเรื่องสโมสรแล้วผลงานกับทีมชาติบราซิลก็น่าสนใจนะครับ เขาคือดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติไปแล้ว แซงเปเล่ด้วย
สถิติส่วนตัวในนามทีมชาตินี่คือสุดยอดมากค่ะ เจ็ดสิบเก้า ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัด ตัวเลขมันฟ้องเลยว่าเก่งแค่ไหน แต่ว่าพอเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ ทีไรมันมักจะจบแบบไม่สมหวังเท่าไหร่
อย่างฟุตบอลโลกหรือโคปาอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ก็เจ็บหนักรอบ แปด ทีม สองพันสิบแปด ก็มีประเด็นเรื่องพุ่งล้มเยอะมาก สองพันยี่สิบสอง ก็ตกรอบเร็วไปหน่อย ส่วนโคปาอเมริกาก็ยังไม่เคยได้แชมป์กับชุดใหญ่เลย
มันดูขัดขัดๆกันนะครับ สถิติส่วนตัวโหดมาก แต่พาทีมไปไม่ถึงแชมป์ใหญ่ มีการวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายมุมมองค่ะ บางก็ว่าโชคร้ายจริง ๆ เรื่องเจ็บในจังหวะสำคัญสำคัญ บางก็ชี้ไปที่เรื่องเออความเป็นผู้นำวุฒิภาวะในสนาม เมื่อเทียบกับตำนานรุ่นก่อนๆ อย่างโดอ้วน โรนัลดินโญ เปเล่ ที่แบบแบกทีมคว้าแชมป์โลกได้
ความคาดหวังจากแฟนบอลทั้งประเทศก็สูงลิ่วด้วย
ใช่ค่ะ อันนั้นคือแรงกดดันมหาศาลเลยนะสำหรับนักเตะบราซิลทุกคน โดยเฉพาะเบอร์ สิบ อย่างเนย์มาร์
ทีนี้มาดูเรื่องตัวตนภาพลักษณ์ของเนย์มาร์กันบ้าง ด้านหนึ่งคือพรสวรรค์ล้วนๆเลย สไตล์การเล่นที่แบบดูแล้วสนุก เร้าใจ หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแน่
พรสวรรค์นี่ไม่มีใครเถียงค่ะ เทคนิค เลี้ยงบอล ความเร็ว สร้างสรรค์เกม ยิงประตูคือครบเครื่องมาก แต่ภาพลักษณ์นอกสนามเรื่องราวต่างๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเนย์มาร์ที่แยกไม่ออกเหมือนกันนะ
ๆเขาคือซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจริง ๆ นะครับ มูลค่าการตลาดนี่สูงมาก เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังเพียบ ผู้ติดตามโซเชียลก็มหาศาล
ค่ะ อันดับต้นๆของโลกเลย แต่ในขณะเดียวกันด้านที่โดนวิจารณ์หนักๆ ก็มีเยอะเหมือนกัน
เรื่องพุ่งล้มหรือ diving เนี่ย น่าจะเป็นประเด็นคลาสสิกเลย
โอ้โห อันนี้คือภาพจำเลยค่ะ โดยเฉพาะบอลโลก สองพันสิบแปด นี่โดนหนักมาก โดนล้อเลียนไปทั่วโลกเลย มันส่งผลต่อภาพลักษณ์เขาเยอะจริง
นอกเหนือจากเรื่องพุ่งล้มมีอะไรอีกครับ ที่คนมักจะวิจารณ์
ๆ ก็จะมีเรื่องทัศนคติในสนามบางครั้งค่ะ การแสดงอารมณ์ไม่พอใจเพื่อนร่วมทีม หรือกรรมการ หรือมุมมองที่ว่าหลังๆมาเหมือนจะเล่นเพื่อตัวเองมากขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้
ความสัมพันธ์กับคุณพ่อที่เป็นเอเจนต์ด้วย ก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ สื่อก็เล่นข่าวนี้บ่อย
ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาก แต่ก็มีช่วงที่ถูกมองว่า พ่ออาจจะมีอิทธิพลในการตัดสินใจมากไปหรือเปล่า แบบว่าเหมือนเข้ามาควบคุมเยอะไปหน่อย
ทั้งหมดนี้รวมๆกัน ทั้งการย้ายทีมที่ดูเหมือนหักหาน้ำใจแฟนบอลเก่า การตอบโต้สื่อแรงๆบ้างทำให้มุมมองที่คนมีต่อเขามันหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะแฟนบอลบราซิลเองจากที่เคยรักมาก ๆ เป็นความหวังใหม่เลยนะ ช่วงหลังๆ ความรู้สึกมันซับซ้อนขึ้นเยอะ
มีทั้งรักทั้งผิดหวัง หรือบางทีก็ไม่พอใจ
มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจบอกว่าแฟนบอลบราซิลไม่น้อยเลยค่ะ ที่รู้สึกว่าเนย์มาร์เหมือนจะให้ความสำคัญกับความเป็นสตาร์ชีวิตนอกสนามมากไปหน่อย แล้วก็ยังแบกทีมไปถึงแชมป์โลกได้เหมือนตำนานคนอื่นๆ ทั้งที่ฝีเท้าเก่งมาก
เหมือนขาดอะไรบางอย่างในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
สรุปแล้วเนย์มาร์นี่เป็นบุคคลที่มีหลายมิติจริง ๆ นะครับ พรสวรรค์ระดับปรากฏการณ์ความสำเร็จก็เยอะ แต่ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวคำถามคำวิจารณ์แรงกดดันตลอดทางเลย
การกลับมาซังตุสรอบนี้เลยเหมือนเป็นบททดสอบสำคัญจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มในสนามนะ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง กอบกู้ความเชื่อมั่นในช่วงท้ายๆของอาชีพแล้ว
เขาจะทำได้ไหม จะกลับมาเปรี้ยงปร้างได้อีกครั้งหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากครับ
ค่ะ ต้องรอดูกันยาวๆ
และคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วมรดกที่เนย์มาร์จะทิ้งไว้ในโลกฟุตบอลล่ะครับ จะเป็นภาพแบบไหน คนจะจำเขาในฐานะอัจฉริยะลูกหนัง หรือดาวดังที่ไปไม่สุดทาง แล้วโอกาสสุดท้ายที่ว่ากันว่าจะลุ้นไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันยังเป็นไปได้จริงๆไหมสำหรับเขา
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ
ครับผม ก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามกันต่อไปสำหรับเนย์มาร์จูเนียร์ครับ